ฐบาลนี้ให้ความสำคัญเรื่องการท่องเที่ยวอย่างมาก เรื่องของฟรีวีซ่าจีนนะครับ ซึ่งก็น่าจะมีข่าวดีว่าน่าจะยกกันทั้งสองฝ่ายได้ในเร็วๆวันนี้ พวกท่านทั้งหลายเดินทางไปประเทศจีนก็ไม่ต้องเสียเวลาไปทำวีซ่านะครับ เราเองแล้วก็ยกวีซ่าให้คนอินเดียเข้ามานะครับ แล้วอีกหลายๆประเทศก็จะตามมา ผมเดินทางไปที่ดาวอสรวมถึงวันนี้ด้วยที่คุยกับประธานาธิบดีของท่านทางเยอรมนีก็บอกว่าเราเองเราก็ขอยกเว้นวีซ่าเชงเก้นเหมือนกันนะครับ หลายๆท่านเหล่านี้ก็คงชอบไปเที่ยวนะครับ ยุโรปก็รู้อยู่แล้วว่าประสบปัญหาเยอะขนาดไหนเราต้องไม่เสียเวลาไปคอยนะครับ ก็ขออดทนนิดนึง รัฐบาลนี้จะพยายามยกประเทศไทยในภูมิศาสตร์ที่ตั้งอยู่ เราสามารถเป็นศูนย์กลางของเอเชียแปซิฟิกได้ในแง่ของการ Aviation Hub ในแง่ของศูนย์การบินระดับโลก เราจะมีการสร้าง Satellite 2 เราจะมีการสร้างรันเวย์ที่ 3 ที่ 4 จะมีการสร้าง terminal ที่ 2 จะมีการปรับตารางการบิน ดูรายละเอียดไปถึงการจอดเครื่องบินเจ็ตนะครับ private jet ส่วนตัว ซึ่งแน่นอนครับเป็น segment ที่การท่องเที่ยวต้องการอย่างมากนะครับ เพราะมีกำลังซื้ออย่างสูงนะครับ การยกระดับสนามบินต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ ซึ่งผมจะใช้นามว่าเป็นสนามบินล้านนา ซึ่งไม่ใช่แค่ประโยชน์แค่เชียงใหม่อย่างเดียว พะเยา เชียงราย ลำปาง ลำพูนนะครับ จังหวัดเหล่านี้ก็ได้อานิสงส์ด้วย ภาคใต้ก็จะมีสนามบิน International แห่งใหม่ คืออันดามัน แต่จริงๆแล้วตั้งอยู่ตอนเหนือของภูเก็ต ตอนใต้ของพังงา ก็ cover ตั้งแต่กระบี่ ภูเก็ต พังงา ระนองนะครับ เหล่านี้ก็จะเป็นทำให้เราเป็น aviation hub ระดับโลกได้ หลาย ๆ ประเทศเองก็ให้ความสนใจเรื่องนี้ แล้วก็ยกให้เราเป็นพี่ใหญ่ในเรื่องของการท่องเที่ยว